EP ที่ 13 แล้วนะครับคุณผู้ชม EP นี้เป็นเรื่องเล่าของคุณหนึ่งครับ เรื่องของคุณหนึ่งเรื่องนี้คุณหนึ่งตั้งชื่อว่า ผีโทรศัพท์ เรื่องราวเป็นยังไง ไปรับฟังกันครับผม
โอเค ผมอยากจะเล่า รุ่นน้องคนหนึ่งเป็นน้องในออฟฟิศ นะครับชื่อว่าหลง ชื่อว่าไอ้หลงนะจะเรียกว่าไอ้หลงอย่างเงี้ยคือหลงเนี่ยเวลาทำงานร่วมกันนะฮะจากบริษัทหนึ่งพอตอนสมัยเราทำงานร่วมกันเนี่ยเขาก็จะพยายามจะ คุกคีผมบ่อย แล้วก็เหมือนกับเป็นเขาจะรักผมมากอะไรเงี้ย
ครับ
ก็จะเหมือนว่า เหมือนเป็นพี่ชายรักอะไรเงี้ยเพราะงั้น ไม่ว่าผมจะทำอะไรเนี่ยเขาจะแบบ คอยตามคอยไปผมหรือมีงานอะไรมาเขาก็จะคอยไว้ใจที่จะทำร่วมกับผม นะฮะก็ผ่านไปสักระยะหนึ่ง
ครับ
เกิดข่าวร้ายกับเขาในเรื่องหนึ่งตอนแรกยังไม่ถึงกับข่าวร้าย แต่ว่าเป็นประมาณว่า เขาตรวจพบเนื้องอกในสมอง
อืม
ก็เข้าโรงพยาบาลนะครับ แต่ผ่านไปสักระยะหนึ่งเนื้องอกกลับกลายเป็นเนื้อร้าย
ครับ
นะฮะกลับกลายเป็นเนื้อร้ายเขาก็ นอนที่โรงพยาบาลได้ระยะหนึ่งแล้วเขาก็ เสียชีวิตนะฮะแต่ระหว่างนั้นนะคือก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ย เขาก็พยายามจะ เหมือนไลน์มาหาผม นะครับหรือก็ โทรหาผมว่าเมื่อไหร่ที่จะมาเยี่ยมอะไรอย่างงี้ซึ่งผมก็ไม่มีเวลาไปเยี่ยมเขาเลยนะก็แอบเสียใจอยู่เหมือนกันที่
ครับ
ไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเขาเลยเพราะว่าเราก็เองก็ติดงานนะครับติดงานนู่นนั่นนี่
อืม
จนเมื่อเขาเสียชีวิตลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเผอิญว่าณตอนนั้นวันที่ตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ย เราปีชง ซึ่งตามความเชื่อแล้วเนี่ยก็คือว่าถ้าเป็นปีชงก็จะไม่ให้ไปร่วมงานศพหรืองานอะไรที่เกี่ยวกับ ไม่ดีนะครับ
ครับ
ก็เลย บอกเพื่อนๆในวง เพื่อนร่วมงานร่วมกัน ว่า คงไม่ได้ไปงานศพหลงนะ แต่หลงเขาจะนึกถึงผมกับรุ่นพี่คนหนึ่งก่อนเลย นึกถึงสองคนนี้ก่อนว่าอยากให้มาเยี่ยมนะตอนนั้น แต่เราก็ไม่ได้ไปนะครับพองานศพเขาพอเขาเสียชีวิตเราก็มีโอกาสที่จะไป เพราะเราก็บอกทุกคนว่ามันเป็นปีชงของเราเราไม่สามารถที่ไปร่วมได้ฝากทำบุญแล้วก็ฝากความแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย อันนี้คือการบทสนทนากับเพื่อนในนั่นนะ
ครับ อืม
ตอนวันแรกที่หลงเสีย การบทสนทนาคือโทรคุยกันกับเพื่อนๆในร่วมงานด้วยกันเท่านั้นเอง ปรากฏว่าคืนที่สองครับคืนที่สองนะ คืนที่สองเนี่ยที่สวด
ครับ
ผมก็ไม่ได้ไปใช่ไหม ปรากฏว่า ขณะที่ผมอาบน้ำอยู่ประมาณ 3 ทุ่มประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง โดยประมาณนะฮะผมก็เข้าไปอาบน้ำห้องน้ำนะผมทิ้งโทรศัพท์ไว้ชาร์จแบตไว้อยู่ ครับอาบน้ำเสร็จ ไดร์ผมเป่าผมอะไรเรียบร้อยครับเช็ดหัวเรียบร้อยปุ๊บ มาดูโทรศัพท์ เชื่อไหมครับว่า มันมี missed call เข้ามา
อืม
ซึ่งผมก็กดดู หลงฮะ
อืม
หลงขึ้นเชื่อว่าขึ้นชื่อโชว์เบอร์ว่าหลงเลย
เออ ครับ
ให้เราก็ตกใจ 3 ทุ่มครึ่ง มันจะเป็นใครได้ซึ่งมันคือมันเป็นงานศพการสวดศพวันที่สองแล้ว
อืมครับ
แต่เราก็คิดในใจว่าอ๋อ คงจะเป็นเพราะอาจจะเป็นแฟนหลง
อืม
นะครับที่ชื่อน้องโบเนี่ยฮะเป็นแฟนหลงอาจจะโทรมาอาจจะดูชื่อเบอร์เพื่อนในเครื่องหลงแล้วแบบโทรมาแบบว่ามาบอกว่า หลงเสียชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะเป็นทางญาติเขาหรือทางแฟนเขาเป็นคนกดแล้วโทรมาบอก
ครับ
แต่เราก็คิดในใจว่าเอ๊ะ 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยนะโทรมาบอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่ายังไม่คิดนะยังไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องแบบนี้จะเป็นเรื่องแบบ เรื่องที่เรามองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไร เราก็แอบคิดในใจว่าเฮ้ยหรือว่าหลงมันจะ จริงๆตอนเช้ามาเราก็โทรไปคุยกับทางรุ่นพี่คนที่สนิทกันที่หลงก็รักเหมือนกัน เขาก็เหมือนกับว่าเขาบอกมันบังเอิญเหมือนกันว่ามันรุ่งขึ้นมันคือวันที่3วันสวดศพเขาพี่เขากำลังจะไปงานศพสวดวันนั้นเหมือนกันพอดีก็คุยไปคุยมา หรือว่าหลง แต่อยากให้เราไป
ครับ
นะครับเหมือนว่าไอ้หลงอยากให้เราไปหรือเปล่าเพราะวันแรกเราเหมือนไปพยานตนแล้วว่าเราไปไม่ได้คุยเพื่อนแล้วไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะก็เลยอธิษฐานใจโอเคถ้าเป็นหลง ตั้งใจจะแสดงเจตนาอย่างนั้นนะด้วยการ missed call เข้ามาไม่รู้ว่าด้วยวิธีไหนก็แล้วหรือดลใจให้ใครโทรเข้ามาบอกเราก็แล้วแต่โอเคงั้นไปละกันก็เลยอธิษฐานใจว่าโอเคเดี๋ยววันนี้พี่จะไปแล้วหลงไปงานศพ
อืม ครับ
ก็คือถึงวันที่3นะครับแล้วก็ไปกับรุ่นพี่คนนั้นแหละปรากฏว่าเป็นรุ่นพี่ซึ่งเป็นสองคนที่หลงให้ความเคารพและรักนะครับพอไปถึงงานศพนะฮะไปถึงงานศพ ก็โอเคเราเข้าไป ปกติก็คือไปงานศพมันก็ต้องไป จุดธูป ไหว้ศพใช่ไหมฮะไหว้หน้าโลงศพอะไรอย่างนี้ ผมก็ไปก็จะมีโบนะฮะโบซึ่งเป็นแฟนของหลงเนี่ย นั่งเพื่อจะยื่นธูปให้อยู่ นะครับ พอยื่นธูปเสร็จปุ๊บผมไหว้หลงพี่มาแล้วนะครับอะไรอย่างนี้ โอเคเขาปักธูปก็หันไปคุยกับโบ โบ เมื่อวาน เห็นโทรเข้ามาหาพี่ตอน 3 ทุ่มครึ่ง
อืม
ว่า ให้ใช้แต่ใช้เบอร์หลงโทรเข้ามา ก็เลยไม่ได้รับสายอะไรอย่างเงี้ย โบก็บอกว่า เอ๊ะ โบไม่ได้โทร แต่โทรศัพท์พี่หลงอะอยู่กับโบนะตลอดเวลาแต่โบไม่ได้โทรหาพี่หนึ่งเพราะโบไม่รู้ว่าเบอร์พี่หนึ่งคือเบอร์อะไร
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับมันซึ่งแบบเฮ้ยเราก็ช็อก พักหนึ่งอ้าวถ้าโบไม่ได้โทรแล้วโทรศัพท์อยู่กับโบแล้วเนี่ยแล้ว missed call ที่เข้ามาแล้วชื่อหลงเนี่ยคือใคร
อืม
นะครับซึ่งเรามานึกย้อนแล้วอ๋อ สงสัยหลงคงอยากให้เรามาเพราะว่าเราปฏิญาณตนไว้แล้วว่าวันแรกเราจะไม่มา
ครับ
เพราะเป็นปีชง ครับ นี่ก็คือเป็นเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับเขาบอกว่า
อืม
คือแต่อันนี้ จริงเลยเห็นกับตาเลยว่าแบบมันก็เกิดขึ้นได้นะว่า
อืม
มันเป็นสิ่งที่แบบจริงๆเราก็ไม่ค่อยเชื่อแหละว่าสิ่งที่มองไม่เห็นกับเรื่องของเทคโนโลยีมันจะเข้ากันได้ เป็นแบบ
อืม
ผีโทรศัพท์มาเพื่ออยากจะให้เราไป แต่เพียงโชคดีว่าผมไม่ได้รับสายถ้าผมรับสายผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเสียงในสายนั้นเหมือนกัน
เออนั่นน่ะสิ ใช่
นะครับประมาณนี้เหมือนกัน
ครับ คือเรื่องราวประเภทเนี้ยผมได้ยินมาบ่อยมากเลยเนาะทั้งแบบในหนังก็เคยมีใช่ไหมที่แบบเป็นผีใช้โทรศัพท์โทรอะไรประมาณเนี้ย
ครับก็ประมาณ
เออ
แต่ที่เห็นก็คือ อย่างเรื่องอะไรนะ แท่งเหรอที่
อืมๆใชๆ
ผีไล่น์ เหมือนส่ง message ข้อความอะไรเงี้ยฮะ
เออประมาณนี้
ใช่ผมก็คิดว่า มันก็คือเป็นแค่หนัง เหมือนหนังแต่จริงแล้วเหตุการณ์หลงมันก่อนสี่แพร่งนะฮะ ก่อนหนังเรื่องสี่แพร่ง
อ๋อ ครับ
ใช่พอมาเจอสี่แพร่งแล้วแบบโอ้นึกถึงเลย นึกถึงน้องคนนี้เลยผมก็นึกถึงน้องคนนี้ว่าเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นเรา
อืม อืมครับ
แต่โทรศัพท์ที่เข้ามาเนี่ยแบบ โชคดีเป็น missed call ถ้าผมรับสายผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
เออ นั่นน่ะสิ
เสียงในสายจะเป็นแบบไหน
เออครับ
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องราวของผมนะ
อ้าว
ก็ไม่ได้เจอเต็มๆแต่ว่า ก็รู้สึก หลอนนิดนึง หลอนนิดนึงเช่นเดียวกัน
อืม ใช่ๆๆคือถ้ารับไปนี่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
ใช่มันก็คงแบบมันจะเหมือนคิดว่ามันจะเหมือนในหนังไหมที่ว่ามีสายเฮ้ยอันนี้มันเสียชีวิตแล้วเรารับสายเข้าไปแล้วอาจจะเป็นแบบ
อืม ใช่
เสียงเงียบๆไม่มีเสียงอาจจะเป็นเสียงซ่าๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม อืม ครับแล้วหลังจากนั้นมาก็คือ
แบบว่า
มีแบบมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นตามมาอีกไหมหลังจากที่เราไปงานศพแล้ว
ไม่มีเลยไม่มีอะไรอ๋อแต่ว่า ตอนที่ไปงานศพ นะครับรุ่นพี่ที่ไปด้วยแฟนเขาอะที่ไปด้วยกัน จังหวะที่คือห้องน้ำมันจะอยู่หลังโลงศพ นะฮะมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่ามันเป็นศาลาใช่ไหมฮะ แล้วโลงศพก็วางเหมือนติดผนังกำแพงแล้วด้านหลังกำแพงนั่นน่ะมันเป็นห้องน้ำเราก็ต้องเดินอ้อมไป นะครับไปเข้าห้องน้ำ คราวนี้ปรากฏว่าแฟนเขาอะเหมือนได้ยินว่า เรียกชื่อ
อืม
เสียงจำเสียงไอ้หลงว่าเรียกชื่ออะไรไปเลยอ้อมชื่ออ้อมอ้อม
ครับ
เหมือนมาหยอก
เออ <chuckles>
วันเดียวกันขณะ ที่ผมกำลังจุดธูปนะ จุดธูปหน้าศพ
ครับ
จังหวะนั้นเลย ซึ่งก็ ทำไมเราต้องมาเจอเหมือนกันอะไรอย่างนี้
อื
ก็ค่อนข้างแปลกครับ
ม ได้ครับ
พี่หนึ่งไม่มีอีกเรื่องหนึ่งเหรออีกเรื่องหนึ่งนะ
มีแต่เป็นเรื่องเล่าที่เขาที่ฟังมา
เอออันนี้ก็ได้นะ
ได้อยู่นะพี่
อยากฟังลองฟังไหม
ได้ครับ
อยากลองฟังดู โอเค
โอเคได้ครับเรื่องราวของคิดว่าสามีเป็นยังไงครับพี่
ก็คือว่า ในวันหนึ่งมันมี สองผัวเมียเขามาเช่าห้องในหอพักหนึ่งอยู่ด้วยกันนะเป็นลักษณะอพาร์ตเมนต์นะครับ อพาร์ตเมนต์แล้วก็จู่ๆเขาก็เพิ่งย้ายเข้ามานะครับย้ายเข้ามาก็อยู่ด้วยกันได้สักระยะหนึ่งมันก็เหมือนมีเขาทะเลาะกันบ่อย เขาทะเลาะกันบ่อยมากสองผัวเมียคู่นี้นะไอ้คนข้างๆเขาบอกว่าเฮ้ยทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันบ่อยมากทั้งนี้พออยู่วันหนึ่งทะเลาะกันอยู่ ทางสามีก็เดินออกจากห้องไปเลยหมดสติหรือไปเที่ยวอะไรทุกอย่างนะฮะเข้าไปข้างนอกไปกินเหล้าบอกไปกินเหล้าไปกินดื่มปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนเมียก็อารมณ์งอนตามภาษา สองผัวเมียทั้งฝ่ายสามีก็งอนทั้งฝ่ายภรรยาก็งอน ก็ปล่อยให้สามีออกไปไปเที่ยวปาร์ตี้ เมียก็อยู่ห้องนะครับ
ครับ
ก็ผ่านไปช่วงเวลาผ่านไปก็ค่อนข้างดึกแล้วล่ะ ประมาณถ้าผมแน่ใจว่า5 ทุ่มเที่ยงคืนเขาบอกนะก็ประมาณว่าภรรยาที่อยู่ห้องก็นอน ละนอนแบบไม่สนใจสักพักก็ เสียงเปิดประตูเข้ามา ภรรยาก็แบบ เห็นเหมือนเปิดประตูแล้วเขาก็พลิกตัวกลับ
อืม
ไม่อยากมองไม่อยากแบบ ตามภาษาผู้หญิงที่เขาแบบ งอนผู้ชายนะ
ครับ
ไม่อยากเห็นหน้าไม่อยากทำไปแย่งหลับแล้วก็พลิกตัวกลับไปด้านหนึ่ง ซึ่ง ด้านข้างเขาก็เป็น ว่างๆก็เป็นที่ว่างสำหรับผมคิดว่าเดี๋ยวสามีมานอนแล้วก็ไม่ต้องคุยกันอย่างนี้ ก็หันเหมือนหันหน้าหนีพอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเหมือนจะมีโต๊ะใช่ไหมฮะโต๊ะเหมือนโต๊ะเครื่องแป้งก็โยนกุญแจห้องวางไปปุ๊บก็เดินไปอาบน้ำไปเดินอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยห้องน้ำมันจะเป็นห้องน้ำเหมือน
อืม
ต้องออกระเบียงแล้วจะมีห้องน้ำ
อืม
ก็ เดินไปเสร็จปุ๊บอันนี้ได้ยินเสียง เห็นเปิดไฟก็ ไม่ได้ไม่สำเนียงดูแต่พยายามข่มตาไม่อยากแบบแจ้งนอนหลับอ่ะคือแบบว่า ขอไม่ทะเลาะกันขอไม่พูดกันดีกว่าฝ่ายหญิงก็นอน แล้วก็เดินออกมาเช็ดตัวฝ่ายชายก็เดินออกมาเช็ดตัวแล้วก็นอนลงไป
อืม
ข้างหลัง ก็ไม่คุยกัน สักพัก ผ่านไปสักพักหนึ่ง นะครับเหมือนจะ เกือบหลับละ
อืม
ก็มีเสียงโทรศัพท์ ดังเข้ามาของผู้หญิงนะฮะโทรศัพท์ดังเพราะว่าโทรศัพท์มันมาอยู่ตรงระเบียงโทรศัพท์ก็ดังเข้ามา ไอ้ลูกนี้ก็ตกใจว่าเอ๊ะใครมันจะตกมาตอนคืนละ
อืม
ขนาดนี้ดึกๆขนาดนี้เขาก็เปิด รับโทรศัพท์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาชื่อที่ปรากฏโทรศัพท์คือ ชื่อสามีเขา
อืม เฮ้ย
เป็นชื่อสามีเขาเลย
โทรมาทำไม
เขาก็แปลกใจ
<chuckles>
เขาก็เลยรับตัวเขาเลยบอกอยู่ข้างๆกันแล้วจะโทรมาทำไม
เออ
จะ เหมือนเขาไม่อยากคุยง้อกันทำไมอะไรเงี้ยเขาก็เลยลองกดดู กดแล้วก็ รับ เสียงในสายบอกว่า กูเคาะประตูตั้งนานแล้วมึงไม่เปิดให้กู
อ้าว อ้าว
เออจริงเคาะประตูตั้งนานแล้วมึงไม่เปิดให้กู
เออ ครับ
พอผู้หญิงได้ฟังเท่านั้นแหละหันกลับไปข้างหลังไม่มี
เออ อ้าว
ใครที่อยู่ข้างหลังแบบนอนเนี่ยเพราะตอนที่เขารู้สึกว่าผู้ชายมานอนข้างหลังเนี่ยสามีเขาเนี่ยเขาคิดว่าสามีมานอนข้างหลังเนี่ยมันแบบเหมือนเตียงมันยุบเลยนะ
อืม
เตียงมันยุบเลยแล้วนอนข้างหลังเลย เราก็แบบอย่างนี้เลย
ครับ
คือฟังแล้วแบบขนลุกนะขนลุกเลยคือเขาบอกว่า
เออ
เหมือนกับว่า ห้องนี้เขามารู้ตอนหลังว่า มันเหมือนมีผู้ชายเสียชีวิตนะครับน้อยใจที่แบบว่าภรรยาหรือเมียแฟนเขาเนี่ยหนีห่างแล้วเขาฆ่าตัวตายในห้องนี้
อืม
แต่ก็เหมือนกับว่าพอเขาฆ่าตัวตายแล้วเขาเหมือนใช้ชีวิตปกติเหมือนอยู่ในห้องนะ
อื
ไอสิ่งที่เขาผู้หญิงเนี่ยเขาได้ยินเหมือนว่าเดินเปิดประตูเข้ามาแล้วก็โยนกุญแจวางไว้ตรงโยนกุญแจไว้ตรงไอ้
ม อา
โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็มานอนมันเหมือนกับว่าเขาชีวิตเขาวนเวียนอย่างเงี้ย
ครับ เขาใช้ชีวิตตามปกติอืม
ใช่ปกติเลยปกติเลยแต่จังหวะที่ดวงของ เรียกว่าจิตของผู้หญิงมันจังหวะนั้นพอดี
อืม
จังหวะที่เขาเรียกว่ามันเขาเรียกว่าจิตที่ว่าจิตค่อนข้างจะแบบ ดาวนะดาวเรียกว่าจิตมันดาวอยู่
เออครับ
ก็เลยสัมผัสได้ตรงนี้เหมือนกับว่า จิตมันไปตรงกัน มีเรื่องราวที่ตรงกัน
อืมเป็นเรื่องราวที่คล้ายๆกันที่เกิดขึ้น
คล้ายๆกันทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ครับมันก็เลยคิดว่ามันก็เลยไปผนวกไปเปิดช่องให้เขามาให้รับให้เขาเห็นอะไรเงี้ยให้เราเห็นอะไรเงี้ยเขาบอกอย่างนี้นะเขาก็บอกอย่างนี้แล้วแบบมันขนลุกมากเลยแบบ
อืม อืม
แบบ จังหวะที่ว่า ฟังว่าสามีโทรเข้ามาแล้วไม่ยอมมาเปิดประตูเนี่ยแล้วหันกลับไปแล้วไม่เจอไปเลย
เออ
ที่เราข้างๆอ่ะแต่เขาชัดเจนเลยนะเขาแบบตาเขาแบบพยายามจะลืมแต่เขาพยายามข่มตาใช่ไหม
คุณ อา
พยายามจะลืมก็เห็นแล้วแหละว่า เดินผู้ชายเดินไปก็คิดว่าสามี
ครับ
เพราะมันมืดไงเขาไม่เปิดไฟไงแต่ไม่เปิดไฟห้องน้ำเขาไอ้นี่เขาไม่สนใจก็ไปแล้วก็เปิดไฟห้องน้ำแล้วก็อาบน้ำอะไรเงี้ย
อืม อืม
ประมาณนี้ เรื่องนี้
อืมครับคือโอ้โฮคือเรื่องเนี้ย
หลอนขนลุก
หลอนนะผมฟังอะผม
เขาเพิ่งย้ายมาใหม่ เขาเพิ่งย้ายมาใหม่เขาย้ายมาใหม่คู่เนี้ยแล้วก็ไปถามเรื่องราวนี้ว่าจริงๆแล้วห้องนี้เกิดอะไรขึ้น
เออ อืม
เขาบอกสุดท้ายแล้วเจ้าของเขาก็ต้องยอมที่จะเล่า
อืม
ประมาณนี้เขาบอกว่ามันหลอนมากอะไรเงี้ยมันใช่เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขากับผู้หญิงก็ยืนยันอยู่แล้วว่า ไม่ได้โกหก ได้ยินและได้เห็นกับตาเห็นอยู่แล้วว่าเป็นเงาผู้ชายอ่ะเดินไปห้องน้ำอะไรอย่างนี้เปิดประตูเข้ามายังจำได้เลยว่าตอนเปิดประตูเข้ามามีไฟอ่ะไฟจากข้างนอกห้องนะ
เออ เออ
ทางเดินมันจะส่องเข้ามาแล้วก็ปิดไป
อืม
อย่างนี้เลย อืม
ครับ โอ้โฮ มันหลอนนะพี่ถ้าเจอจริงๆอย่างงี้มันก็รู้สึกแบบเฮ้ยแล้วที่
หลอนครับ
ทั้งเสียงทั้งสิ่งที่เราเห็นและที่มานอนข้างๆล่ะนี่มันเป็นใครกันแน่
เตียงยุบอ่ะเขาบอกว่าเตียงมันยุบเลย
เออ อืม
แล้วเขารู้สึกว่าเตียงยุบแต่เขาผู้หญิงคนนี้ก็ไม่สนใจเขาบางอารมณ์งอน
ใช่ โอ้โฮ
แล้วจู่สายเข้ามาแล้วเป็นสามีตัวเองเนี่ย เขารับสาย
ครับ เออ
โอ้จังหวะที่บอกว่าทำไมไม่เปิดประตูให้กูเคาะตั้งนานโอ้โหคือเขาแม้กระทั่งว่าผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเรื่องของ ผีบังอ่ะ
เออ
ทำให้ไม่รู้สึกว่าไม่ได้ยินเสียงเคาะประตูด้วยซ้ำไป
ไม่ได้ยินเสียง ครับ
อืม
อืม
ซึ่งผมก็รู้ว่าการที่โดนผีบังขนาดนั้นสามีเขาไม่สามารถที่จะทำให้ ฝ่ายหญิงเนี่ยรับรู้เลยว่าเขาอยู่ข้างนอกห้องเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเลยนะ
อืม
<laughs> โชคดีที่เรามีเทคโนโลยีเรื่องของโทรศัพท์มาช่วยไว้หรือเปล่า
ใช่ เออ
เออ
แต่ก็ยังดีนะครับที่ว่าเขาก็ไม่ได้มาร้ายอะไรเนาะก็มาใช้ชีวิตตามปกติของเขา
เอออะไรเงี้ย เขาไม่มาลาย ปกติเลยครับเขาเหมือนวนเวียนใช้ชีวิตปกติ
อืม โอ้สนุกนะครับพี่เรื่องนี้สนุกนะครับ
เนี่ยครับ เออจริงจริงมีหลายเรื่องนะจริงหลายเรื่องเอาเดี๋ยวช่วงนี้เอาไปเรื่องสองเรื่อง
โอเค
ไปก่อนแล้วกัน
โอเค ได้ครับพี่
ค่อยๆเล่า
ไว้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมโทรไปหาอีกทีหนึ่ง
ได้ ได้เลยได้เลยจริงมี เรื่องหลายหลายเรื่องเหมือนกันที่ถูกเล่าจากคนใกล้ชิดนะครับแต่ที่เจอด้วยตัวเองจริงๆก็คือเรื่องแรก
โอเค ครับ
นะครับ
โอเคครับ
เรื่องแรกเลย
ได้ครับขอบคุณมากครับพี่หนึ่ง
ครับผม ครับ
ได้ครับไว้วันหลังเราคุยกันต่อนะครับพี่
ครับผมครับยินดีครับยินดีครับครับผม
โอเคครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ก็จบกันไปกับเรื่องเล่าหลอนๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากถึงชาวผีทั้งหลายนะฮะถ้าอยากมีเรื่องเล่าเป็นของตัวเอง ฝากหน่อยครับ ฝากไปหลอกคุณผู้ฟังหน่อยขอหนักๆขอหลอนๆ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปขอบคุณครับ